กะจะให้พี่ปาล์มสบตาพี่ปาล์มมองไปไหนเมื่อกี้ พี่ปาล์มมองไปไหนคะ สวัสดีค่ะ ครูเป็ดค่ะ เมื่อวานนะคะ ขอบคุณค่ะ จากเมื่อวาน ประทับใจหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ หลังจากที่เราเจอกันในซูมตลอดทั้งเปิดกล้องและไม่เปิดกล้อง เราไม่รู้จักใครเลย คนเปิดกล้องก็ได้เห็นหน้าค่าตาบ้าง ได้ยินชื่อไม่กี่คนนะคะ แต่เมื่อวานค่ะ ได้เห็นได้รู้จักได้ทักทาย แต่ถ้าไม่ทั่วถึงต้องขออภัยนะคะ หลาย ๆ ท่านด้วย แล้วก็รู้สึกประทับใจ ประทับใจมิตรภาพ อาจารย์คะสมชื่อมากเลย ทุกคนอยากรู้พร้อมมิตรคืออะไร เมื่อวานแหละค่ะ พร้อมเลยค่ะ มิตรภาพล้วนๆเลยนะคะ
จากสระบุรีถึงหนองคายเลยมิตรภาพ
ถูกต้องค่ะใช่
ใช่อันนั้นไหม ไม่ใช่อ๋อเอา
อาจารย์นะ <laughs> มิตรภาพล้วนๆเลยนะคะ มาด้วยใจกันจริงๆเลยค่ะ เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ จากที่หนูเองก็เป็นคุณครูนะคะเนาะ แต่ตรงนี้เป็นอีกบทบาทหนึ่งนักธุรกิจค่ะ เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เหมือนจะเปลี่ยนชีวิต เดี๋ยวจะลองดูนะคะว่าจะถึงขนาดไหน แต่ตอนนี้ก็จากที่เห็นจากที่ประสบจากที่เจอตรงนี้คือสุดยอดมากๆ ไม่รู้จะใช้คำไหนนะคะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านด้วยค่ะที่มาด้วยใจวันนี้ค่ะครูเป็ดขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เช่นกันครับ เอ่ยชื่อเลยครับ ถ้ามารับไมค์ฮะ เพราะถ้าเกิดว่า
หนูจะพูดต่อนะคะ ถ้าไม่มีใครมา